บทที่สิบสี่กำลังใจ เราหมายถึงประกาศินีข้าพเจ้าและเพื่อนของเธอจึงคุยกันต่อไป แต่เพื่อนของเธอนั้นเพียงแต่นั่งฟังไม่ได้พูดอะไรเลย ประกาศินีพูดต่อไปว่า คุณสมบัติของกุลสตรีตามที่พระพุทธศาสนากำหนดไว้ สตรีไทยปฏิบัติได้เป็นส่วนมากหรือ ฉันขอถามเพียงข้อเดียว คือข้อที่หนึ่งเธอสามารถปฏิบัติได้สม่ำเสมอหรือ ตื่นก่อนนอนทีหลัง คอยฟังรับใช้ ประพฤติตนให้ถูกใจสามี และอะไรอีกอย่างหนึ่งนะ กล่าวถ้อยคำเป็นที่รัก ข้าพเจ้าเพิ่มให้ นั่นสิ สตรีที่มีสามีแล้วในเมืองไทยทำได้ตามนี้ไหม บางคนก็ทำได้ แต่ส่วนมากไม่ได้ ฉันเข้าใจว่าอย่างนั้นนะ คือบางคนประพฤติตนกลับกันเสียกับคุณสมบัติข้อนี้ คือนอนก่อนตื่นทีหลัง คอยใช้สามี ประพฤติการทุกอย่างตามใจตัวให้ถูกใจตัว และกล่าวถ้อยคำซึ่งทำให้สามีฟังแล้วหมดรักหมดความสุข ดีจังเลยเปรม ท่านเป็นคนสู้หน้ากับความจริง ฉันคิดว่า ไม่ว่าสตรีเมืองไหน เรื่องจะปฏิบัติตนให้ครบถ้วน บริบูรณ์ตามหลักที่วางไว้นั้นยากมาก พระพุทธศาสนาของท่านไม่ได้วางหลักเรื่องคุณสมบัติของผู้ชายที่ดีไว้บ้างหรือ ฉันหมายถึงผู้ชายที่มีภรรยาแล้ว วางไว้เหมือนกัน ข้าพเจ้าตอบ มีอะไรบ้างคะ เท่าที่ฉันจำได้ก็มี หนึ่ง ยกย่องนับถือว่าเป็นภรรยา สอง ไม่ประพฤตินอกใจ สาม มอบความเป็นใหญ่ให้ สี่ ให้เครื่องแต่งตัว เสื้อผ้าอาภรณ์ ห้า ไม่ดูหมิ่นภรรยาของตน ข้อไหนสำคัญที่สุดคะ ซึ่งถ้าบกพร่องแล้ว ถือว่าอย่างอื่นอาจพลอยบกพร่องไปด้วย เรื่องนี้ฉันควรจะถามท่าน ในฐานะท่านเป็นผู้หญิง เห็นว่าข้อไหนสำคัญที่สุด ซึ่งผู้ชายควรถือให้มั่น ข้อไม่ประพฤตินอกใจสิคะ อืม ข้าพเจ้าคราง หญิงร้อยทั้งร้อยต้องตอบตรงกันหมด แสดงว่าเที่ยวถามใครต่อใครมามากแล้วใช่ไหมคะ ข้าพเจ้าหัวเราะ ทำให้เพื่อนของประกาศินีพลอยหัวเราะไปด้วย ทำไมจึงถือข้อนี้สำคัญนัก ข้าพเจ้าถามอีก ก็เพราะว่าเป็นความปรารถนาอันสูงสุดของสตรีทุกคน ที่ขอให้สามีเป็นของตนแต่เพียงผู้เดียว ไม่แบ่งกายใจไปให้ใครอื่น แบ่งไปก็ไม่เห็นหมด ไม่เหมือนสิ่งของ ไม่จริงหรอกเปรม เอาอย่างนี้ดีกว่า หากภรรยาของท่านไปรักชายอื่นด้วย ท่านจะรู้สึกอย่างไร จริงของท่านประกาศินี ฉันไม่ต้องการให้เป็นอย่างนั้น แน่นอน และฉันจะมีความทุกข์มาก ขอให้ท่านทราบไว้เถิดว่า ในเรื่องอย่างนี้ ท่านทุกข์สิบ หญิงต้องทุกข์ยี่สิบ ท่านทุกข์สี่สิบ หญิงต้องทุกข์แปดสิบ มากกว่าท่านเท่าตัวเสมอ แต่เนื่องจากหญิงมีความอดทนในเรื่องนี้ได้ดีกว่าชาย เมื่อประสบเข้า จึงต้องทนไปจนชาชินไปเอง ความอดทนนั้นไม่ได้เป็นกำลังของนักพรตอย่างเดียว ยังเป็นกำลังของสตรีอีกด้วย น่าเห็นใจมาก ไม่ต้องทำเสียงล้อเลียน เปรม ที่ฉันพูดนี้ฉันเชื่อว่าเป็นความจริง ฉันไม่ได้เถียงว่าไม่จริง ข้าพเจ้าพูดกลัวหัวเราะ เปรม ในครอบครัวไทย ลูกให้ความเคารพยำเกรงมารดาบิดาดีหรือ ส่วนมากยังดีอยู่ ที่ขาดความเคารพยำเกรงไปบ้าง ก็เพราะความรู้เท่าไม่ถึงการ ความหนุ่ม ความเยาว์ต่อโลกและชีวิต แล้วมารดาบิดาล่ะคะ เลี้ยงลูกให้ความรักแก่ลูกอย่างไร ปัญหาของท่านกว้างเหลือเกิน แต่ฉันจะตอบเท่าที่พอตอบได้ พ่อแม่ส่วนมากก็เลี้ยงลูกตามแนวทางที่ตนเห็นว่าดีที่สุด บางคนอาจบังคับลูกทุกอย่าง ต้องกินเป็นเวลา นอนเป็นเวลา เรียนและเล่นเป็นเวลา แต่บางคนอาจเลี้ยงด้วยการปล่อยลูกตามสบาย ไม่บังคับ พ่อแม่เพียงให้เงินและที่อยู่อาศัย ลูกต้องการสิ่งใดก็บอก แล้วเบิกเงินเอาไปซื้อเอง ต่างคนต่างอยู่ไป อย่างไรก็ตาม การให้การศึกษาเล่าเรียนนั้น พ่อแม่ทุกคนถือเป็นหน้าที่สำคัญอย่างหนึ่ง แต่จะให้ได้แค่ไหนนั้น แล้วแต่กำลังทรัพย์จะอำนวย ต้องแล้วแต่กำลังกายกำลังสติปัญญาของลูกด้วยใช่ไหมคะ นั่นเป็นเรื่องแน่นอน ถึงพ่อแม่จะมีเงินล้นห้องแต่สมองลูกไม่มีก็เรียนไม่ได้ คนจะเรียนได้ต้องมีเงิน มีสุขภาพ สมองดี และกำลังใจดี และมีความเพียร ทั้งห้าอย่างนี้ ขาดอย่างใดอย่างหนึ่ง ไม่ได้หมายถึงขาดไปเลย หากบกพร่องไปบ้าง หรือมีน้อยในบางอย่าง ก็พอประคับประคองไปได้ ในห้าอย่างนี้เปรมว่าอย่างไหนสำคัญที่สุดคะ ฉันนึกแล้วเชียวว่า ท่านจะต้องถามปัญหานี้อีก พอพูดอะไรเป็นข้อข้อ ท่านจะต้องถามทุกทีไป ว่าอย่างไหนสำคัญที่สุด ถ้าฉันตอบว่าสำคัญพอๆกัน ท่านจะว่าอย่างไร ประกาศินียิ้มก่อนพูด ไม่ว่าอย่างไรค่ะ แต่ต้องการรู้ มันต้องมีข้อสำคัญที่สุดอยู่อย่างหนึ่ง เหมือนอวัยวะในร่างกายเราสำคัญทุกอย่างใช่ไหมคะ แต่ต้องมีส่วนที่สำคัญที่สุดอยู่ ซึ่งเมื่อส่วนนั้นเสียไปแล้ว อย่างอื่นจะต้องพลอยดับไปด้วย จริงของท่านประกาศินี ท่านฉลาดกว่าฉันมากทีเดียว อย่าพูดอย่างนั้นสิคะเปรม ฉันแน่ใจว่า ฉันไม่ได้ฉลาดกว่าท่านหรือกว่าใคร ท่านตอบคำถามของฉันดีกว่า ว่าในห้าอย่างนั้น อย่างไหนสำคัญที่สุด เงิน สุขภาพทางกาย สมอง กำลังใจ และความเพียร ท่านตอบก่อนไม่ดีกว่าหรือ ข้าพเจ้าเสนอ ไม่หรอกค่ะ ฉันต้องการฟังความเห็นของท่าน เพื่อจะได้แย้งเมื่อมีช่องทางใช่ไหม เปรมเห็นฉันเป็นคนชอบขัดคอคนเสียแล้วหรือ ฉันเกลียดผู้ที่ชอบขัดคอคนโดยไร้เหตุผลมานานแล้ว ตามความเห็นของฉันเห็นว่า กำลังใจสำคัญที่สุดในบรรดาสิ่งสำคัญห้าประการ ท่านมีข้อขัดแย้งไหม ก่อนขัดแย้ง อยากถามเหตุผลก่อนว่าทำไมจึงเห็นเช่นนั้น ก็เพราะกำลังใจเป็นสิ่งสำคัญที่สุดนะสิ ขาดกำลังใจเสียแล้ว ถึงอย่างอื่นจะมีก็ไร้ความหมาย กำลังกาย กำลังสมอง กำลังเงินก็ใช้ไม่ได้ ยิ่งความเพียรยิ่งหมดเลย ฉันเคยเห็นเคยทราบว่า คนที่มีกำลังกายแข็งแรง เงินดี สติปัญญาเลิศ แต่พอกำลังใจเสียทุกอย่างก็เสียไปหมด ฉันเคยเห็นเด็กหนุ่มที่มีเงิน ฉลาด ร่างกายแข็งแรง และมีความรัก แต่พอหญิงซึ่งเขารักตีตนออกห่างไปมีรักใหม่ กำลังใจของเขาหมด เงิน ความฉลาด และร่างกายแข็งแรงนั้น ก็ไร้ความหมายไปโดยสิ้นเชิง ขุมพลังอันสำคัญที่สุดในชีวิตคนนั้น คือกำลังใจเป็นอาวุธอันสำคัญที่สุด ในการต่อสู้สงครามชีวิต แต่สงครามชีวิตซึ่งยืดเยื้อเท่ากับชีวิตของเรานั้น ต้องต่อสู้ด้วยกำลังใจ ถึงอย่างอื่นจะขาดไป แต่เมื่อกำลังใจยังมีอยู่ก็ยังไม่แพ้ แต่เมื่อกำลังใจหมดสิ้น เมื่อนั้นผู้นั้นจะต้องพ่ายแพ้ในสงครามชีวิตอย่างแน่นอน เพราะฉะนั้นฉันจึงกล่าวว่า กำลังใจสำคัญที่สุด คนที่เป็นอาชาไนยจะต้องมีกำลังใจเข้มแข็งอยู่ตลอด กำลังใจไม่ลด คนอาชาไนยหมายความอย่างไรคะ หมายถึงคนที่ได้รับการฝึกแล้ว อย่างเช่นสัตว์ก็เหมือนกัน ที่ได้รับการฝึกฝนดีแล้ว ท่านเรียกว่าอาชาไนย เช่น ม้าอาชาไนย โคอาชาไนย ช้างอาชาไนย เป็นต้น ฉันสนใจเรื่องนี้มากค่ะ อาชาไนยเป็นภาษาของฉัน แต่ฉันไม่มีความรู้เรื่องนี้เลย ในคัมภีร์พุทธศาสนาได้กล่าวถึงคุณสมบัติของสัตว์อาชาไนยไว้มากอย่าง คนอาชาไนยหรือพระอาชาไนยก็เหมือนกัน พอยกตัวอย่างได้ไหมคะ แต่ห้ามถามว่าอย่างไหนสำคัญที่สุดนะ ตกลงค่ะ ในพระธรรมหมวดแปด พระพุทธเจ้าของฉันได้ทรงแสดงคุณสมบัติแปดประการของม้าอาชาไนย ซึ่งเมื่อมีแล้ว จัดว่าเป็นม้าประเสริฐ ควรเป็นราชพาหนะแปดประการ คือ หนึ่ง กำเนิดดีทั้งฝ่ายพ่อและฝ่ายแม่ คือพ่อดีแม่ดี เกิดในทิศที่ม้าอาชาไนยตัวอื่นๆเกิด สอง บริโภคของสดหรือแห้งก็ตาม เรียบร้อยไม่เรี่ยราด สาม รังเกียจที่จะยืนหรือนอนทับอุจจาระปัสสาวะ สี่ ม้าตัวอื่นอยู่ร่วมก็เป็นสุข ไม่รบกวนม้าเหล่าอื่น ห้า เผยความโอ้อวดความพยศแก่นายสารถีอย่างเปิดเผย หก นายสารถีปราบพยศของมันได้ เจ็ด ลากสัมภาระไปได้ ม้าอื่นจะลากได้หรือไม่ก็ตาม แปด เป็นสัตว์ที่มีกำลังวังชาดี ทรงกำลังไว้ได้จนวาระสุดท้ายของชีวิต พระพุทธเจ้าของฉันทรงแสดงต่อไปว่า พระของพระองค์ที่จะเป็นพระดี ควรเคารพกราบไหว้ก็ต้องมีคุณสมบัติแปดประการเหมือนกัน คือ หนึ่ง เป็นผู้มีศีล สอง ฉันอาหารโดยเรียบร้อย ไม่รังเกียจว่าประณีตหรือเศร้าหมอง สาม รังเกียจทุจริตทั้งปวง สี่ ไม่รบกวนพระอื่นให้เดือดร้อน ใครอยู่ร่วมก็เป็นสุข ห้า เปิดเผยความพยศ ความโอ้อวดของตนตามเป็นจริง ในพระศาสดาหรือในเพื่อนพระด้วยกัน เพื่อจะได้ช่วยกันกำจัดความพยศและความโอ้อวดนั้นเสีย หก ใครอื่นจะศึกษาหรือไม่ศึกษาก็ตาม มีความตั้งใจอยู่เสมอว่าเราจะต้องศึกษา เจ็ด เมื่อปฏิบัติก็ปฏิบัติทางตรง เช่น มีความเห็นชอบเป็นต้น แปด เป็นผู้มีความเพียรเสมอต้นเสมอปลาย มีความเพียรแบบเอาชีวิตเข้าแลก ท่านลองคิดดูเถิดว่า คนที่มีคุณสมบัติแม้เพียงเหมือนม้าอาชาไนยเท่านั้น จะประเสริฐสักเพียงใด ข้าพเจ้าพูดต่อ น่าสนใจมากทีเดียว เพื่อนคนหนึ่งของประกาศินีพูดขึ้น เธอชื่อสรายา ผิวดำกว่าประกาศินีมาก แต่ร่างงามและใบหน้าเก๋ เราไม่ต้องพูดถึงคุณสมบัติของพระหรอกนะ อาจสูงเกินไปสำหรับพวกเรา แต่เราอาจนำเอาคุณสมบัติของม้าอาชาไนย มาพิจารณาใช้ในชีวิตประจำวันได้ แม้แต่สัตว์ หากพ่อดีแม่ดีลูกคงต้องดี พ่อแม่มีส่วนสำคัญต่อความดีความชั่วของลูกมากเหมือนกัน หากพ่อดีแม่ดีแล้ว น้อยเหลือเกินที่ลูกจะชั่ว หากมีบ้างก็อยู่ในข้อยกเว้น ทำนองเดียวกับที่โบราณกล่าวว่า ลูกของโจรอาจเป็นปราชญ์ได้ ช้างเผือก พ่อและแม่ไม่ได้เผือกด้วย เมื่อบริโภคอาหารก็เรียบร้อยไม่มูมมาม ไม่แสดงกิริยาไพร่ ขาดการอบรมศึกษาในมัญญาต ไม่พูดมากเมื่อมีอาหารอยู่ในปาก และไม่พูดสิ่งลามกที่โต๊ะอาหาร ต้องสำรวมกายวาจาด้วยดี เมื่อถ่ายอุจจาระปัสสาวะแล้วก็ดูแลให้สะอาดเรียบร้อย คนอยู่กันมากๆใครไม่ระวังเรื่องนี้ก็เป็นที่รังเกียจของผู้อื่นและสอนนิสัยเป็นคนทราม ใครอยู่ด้วยก็มีความสุข ไม่รบกวนคนอื่นให้เดือดร้อน เช่น เอะอะตึงตังพูดเสียงดังอย่างไม่เกรงใจใคร เหมือนโลกนี้เป็นของตนเพียงผู้เดียว เปิดเผยนิสัยไม่ดีของตนแก่มิตรสหาย เพื่อผู้อื่นจะได้ช่วยหาทางแก้ไข และต้องทำตนให้เป็นคนที่เข้าเตือนได้แก้ไขได้ เป็นคนเอาใจใส่ต่อหน้าที่ทำหน้าที่อย่างสมบูรณ์ ใครจะทำหรือไม่ทำเป็นเรื่องของเขา แต่ส่วนตนต้องทำเพราะถือเป็นภาระหน้าที่ และทำอย่างดีไม่ใช่พอให้พ้นตัว มีความเพียรพยายามเสมอต้นเสมอปลาย มีกำลังใจดีรักษากำลังใจไว้ได้ตลอด ไม่ให้กำลังใจตก คนอย่างนี้ เราต้องรับว่าเป็นคนดีใช่หรือไม่ ข้าพเจ้ากล่าวในที่สุด ใช่แน่นอน ทั้งประกาศินีและสรายาพูดพร้อมกัน ฉันเทศนาเสียกันยาวท่านไม่รำคาญหรือ ฉันชอบฟังอะไรที่เป็นประโยชน์มากกว่าคุยเล่นกัน เรื่องนี้ท่านเป็นที่ถูกใจฉันมากประกาศินี เรื่องนี้เรื่องเดียวเท่านี้หรืออันเป็นที่ถูกใจท่าน ข้าพเจ้ารู้เหมือนกันว่า ประกาศินีต้องการให้ข้าพเจ้าพูดอย่างไร เธอต้องการฟังอะไร แต่ข้าพเจ้าทำเป็นไม่รู้เท่า ทำเป็นไม่เข้าใจเสีย การที่ผู้ชายทำเป็นโง่เสียบ้างนั้น บางทีก็เป็นความน่ารักน่าไว้ใจสำหรับผู้หญิงเหมือนกัน ฉันตอบคำถามของท่านไม่ได้ดอกประกาศินี ฉันไม่ค่อยเข้าใจคำถามของท่านข้าพเจ้าพูด ฉันหมายความว่า สิ่งที่ท่านชอบในตัวฉันมีเพียงอย่างเดียว คือการชอบฟังสิ่งที่มีประโยชน์เท่านั้นหรือ อย่างอื่นท่านไม่ได้สนใจเลยหรือ อย่างอื่นที่ท่านพูดน่ะหมายถึงอะไรบ้าง ก็ไม่รู้ละ อย่างอื่นๆนอกจากสนใจฟังเรื่องที่เป็นประโยชน์น่ะ ฉันพูดไม่ได้หรอกประกาศินี ทำไมท่านจึงพูดไม่ได้ ไม่รู้เหมือนกัน แต่ฉันรู้สึกว่าฉันพูดไม่ได้ ท่านเป็นสุภาพบุรุษเหลือเกิน เปรม ความเป็นสุภาพบุรุษของท่าน ทำให้ท่านไม่กล้าพูดในสิ่งที่ท่านไม่แน่ใจ ฉันสบายใจที่จะคบกับท่าน ฉันเชื่อว่าฉันจะปลอดภัย และไม่ต้องลำบากใจอะไรเลย ในการคบหาสมาคมกับท่าน ประกาศินีพูด ท่านเข้าใจตั้งชื่อหมาให้ไพเราะ ข้าพเจ้าพูดแล้วหัวเราะ แต่ประกาศินีทำท่าตกใจ ฉันไม่เข้าใจความหมายที่นั่นพูดเลย เปรม ฉันหมายความอย่างนั้นจริงๆ ฉันไม่ได้มองท่านในแง่ต่ำ หรือเห็นท่านเป็นคนคร่ำครึล้าสมัยแต่ประการใด ฉันเห็นท่านเป็นสุภาพบุรุษจริงๆ ฉันก็ไม่ได้เถียงอะไร ข้าพเจ้าว่า แล้วอะไรของท่านล่ะคะ ที่ว่าฉันเข้าใจตั้งชื่อหมาให้ไพเราะ ฉันจำคำพูดของเดลคาเนกีก็ในเรื่อง How to Win Friends and Influence People มาพูดต่างหาก แล้วเขาหมายความอย่างไรคะ เขาหมายความว่าถ้าต้องการจะให้ใครรักษาหรือมีคุณสมบัติอย่างใด ก็จงยกย่องว่าเขามีคุณสมบัติอย่างนั้นอยู่แล้ว เรายกย่องเขาเพื่อเขาจะได้รักษาไว้ให้มั่นคง เพราะความภูมิใจในตน เชคสเปียร์ยังกล่าวว่า จงสมมติว่าท่านมีคุณความดี หากว่าท่านไม่มีมันอยู่เลย นี่ก็หมายความว่า เพื่อให้ระมัดระวังรักษาความดีที่เราสมมติให้มีขึ้นในตน ถ้าเรารู้สึกว่าเราเป็นสุภาพชน เราก็ต้องทำตนเป็นสุภาพชน และรักษาคุณสมบัติแห่งสุภาพชน ท่านต้องการให้ข้าพเจ้าเป็นสุภาพบุรุษและไว้ใจได้ จึงชมข้าพเจ้าว่ามีคุณสมบัติเช่นนั้น เพื่อข้าพเจ้าจะได้รักษาไว้ ประกาศินีและเพื่อนไม่ได้พูดตอบ แต่อาการของเธอดีกว่าพูดเสียอีก เธอยิ้มอย่างพอใจ